หาด
เฮ้ยดีอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะทะเลแหละ
ตอนนี้อยู่ มาลดีฟครับ
ท้องฟ้าและคลื่นขนาดนี้
ร้อนไหมอ่ะร้อนไหมที่นู่นร้อนไหม
ร้อนอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แต่ว่าต้องมี prop หรืออะไรแน่ๆ อ๋อทาผิว แดดมันร้อน
เล่นใหญ่อะ
เล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่
เล่นใหญ่อะ
เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ
อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำก่อน
ยังนะครับ
คืออาบน้ำก่อนก่อนทาครีมอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไม่อาบ แบบก่อนนอนนะครับยังไม่อาบตั้งแต่เมื่อเช้า
อ่ะฟิลทาครีมแบบกันแดดไป
มาหรอกเฮ้ยไม่ตามมาคุณแน่ใจว่าคุณไม่ตามมา
อยากไปอ่ะแต่มันร้อนนะดิพี่วอ
คุณไม่มีใช่ไหมไม่มีลิงก์ฟิลเตอร์ใช่ไหม
มีคำถามด้วยเหรอคำถามเยอะอยู่นะ พี่วอเล่นใหญ่มาก ไม่พี่วออยู่ทะเลจริงๆนะเหมือนอยู่นะ
ใช่ ผมแอบไป
หรอ ระวังดำนะแดดแรงไหม
ทาผิวขนาดนั้นไม่ดำแล้ว
แรงดิ
แต่ทาแบบ UV กันแล้วเนาะ
ทาแล้วทาแล้ว
อ่ะโอเคฝากขอบคุณ